แต่ถึงอย่างนั้นถึงเธอจะตายไปแล้ว ชื่อคีราก็ถูกเอ่ยแค่ครั้งเดียวในบันทึกทั้งหมดของฮาริเดย์
นั่นเป็นไปไม่ได้
จริงๆลองหาดูสิ ที่เราเห็นเป็นครั้งเดียวที่เธอถูกเอ่ยถึง
ไม่น่าเป็นได้เธอเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขาสองคน
ผมกล้าพนันหมดตัวเลย
ค้นหาคาเรนอันเดอร์วูดมอโร
คีราฉันบอกนายแล้วไงชื่อ character ใน The Dark Crystal
มันชื่อในเกม
ฮาริเดย์จงใจลบทุกอย่างที่มีชื่อเธอยกเว้นช่วงนี้
น่าแปลกนะทำไม
มันเหมือน เขาเจ็บปวดที่เห็นหน้าเธอหรือว่าได้ยินชื่อเธอ
อ๋อเขารักเธอ
เขาบอกมาโรไม่ได้
เศร้าเลยเขาน่าจะเปิดใจกับเธอ
ใช่เขาพลาดไปแล้วอ่ะนี่ ฉันเจอคำใบ้เพื่อเข้าแข่งที่อีกฉากนึงแต่ ฉันรู้สึกว่าคำใบ้สำคัญถูกซ่อนอยู่ที่นี่มาตลอดนะ
นายพูดถูก ฉันแพ้
ไม่เป็นไรพันธรักษ์รู้ไหมคีราเป็นโรสบัตในเรื่องราวของเขาเธอเป็นปริศนาสำคัญ
ไม่เล่นแพ้ต้องจ่าย
โอ้ว้าว25 เซนต์คุณเก็บไว้เถอะ
ไม่นายเอาไว้เถอะ
พฤหัสว่างไหม
ชวนฉันเหรอ
ชวนเขา บ้าชวนนายนะสิ รู้จักดิสแท็กโลไหม
รู้คลับเต้นรำ
เจอกันที่นั่น4 ทุ่มนะ ฉันมีอะไรอยากให้นายดู
bye bye เธอชวนผมไปเที่ยวใช่ไหม
ฉันเริ่มชอบเธอแล้วสิ
โอ้ยอดเลย
ฉันไม่เล่นด้วยหรอก
สิไม่อยากเชื่อเลยนายบอกเธอเรื่องคีรา
อะไรฉันก็บอกนาย เฮ้ อย่างนี้เป็นไง
ไม่นายเคยคิดไหมอาร์ทิมิสหลอกใช้นาย
เฮ้เพื่อนเขาก็บอกคำใบ้ฉันฉันอาจจะหลอกเขาก็ได้ หรือฉันจะแต่งแบบ เทรลเลอร์ไหม
ไม่
พังล่ะ
ไม่
ดูแรงดูแรง
ไม่
ฉันพยายามมากไปหรือเปล่า
ฟังนายพูดเข้าสินายหลงผู้หญิงคนนี้จนหน้ามืดแล้ว เธอแฮกหัวใจเพื่อเจาะสมองของนาย
นึกได้แล้ว
บัคคารูบันไซ
ใช่
เอาจริงดินายจะแต่งตัวแบบหนังเรื่องโปรดของนายเหรออย่าเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันเป็นอย่างนั้นแหละ
สินายต้องระวังการคบกับคนในโอเอซิสด้วย
เอช อาร์ทิมิสเข้าใจฉันเธอจะชอบชุดนี้เรามีอะไรเหมือนกันบางครั้งมันเราถึงกับ
พูดต่อประโยคของอีกฝ่าย
ใช่
เราก็เหมือนกันฉันกับนาย
ใช่ฉันรู้แต่ฉันกับนายซี้กันแบบแมน
เธออาจเป็นผู้ชายนะหัว
ๆเฮ้ยบ้านะ
ฉันพูดจริง เธออาจเป็นหมีควายหนัก300 ปอนด์สิงอยู่ห้องใต้ดินบ้านแม่ที่ดีทรอยต์ เธออาจมีชื่อว่าชัก คิดมั่งปะล่ะ
Distract Go
ได้เลยครับ
เฮ้ยพาซิวัล ขอบคุณค่ะ โหได้ไงเนี่ยบัครูบันไซ
ฮะ
ชอบมากเลยฉันชอบบัครูบันไซ
เหรอขอบใจ
เจ๋งมาก
ใช่เธอก็
ฮะ
เธอสวยชะมัด
ขอบใจ
ว้าว
ฉันอยากดื่มแก้วใหญ่
ลุกไปน้องสาว
ประหลาดก็ออกจะน่ารักดีนะนายเคยมาเที่ยวไหมฉันว่าที่นี่
แกจะทำยังไง แกจะฆ่าอวตารของมันให้เริ่มใหม่จากศูนย์เหรอ
พวกมันสองคนอยู่ที่ดิสแพ็กโกรฟฉันพูดไม่ได้
ดิสแพ็กโลเป็นคลับแรกที่ฮอลิเดย์สร้างในโอเอซิสนั่นใครๆเขาก็รู้แต่ฉันเช็คดูแล้วฉันเจอว่าเขาเริ่มสร้างหลังเหตุการณ์ที่นายพาไปดู
ตอนออกเดทกับคีรา
ใช่เธอเต้นรำเก่งมากเขาอาจจะคิดว่าสร้างไว้ออกเดทแบบ virtual แล้วผู้หญิงจะเคลิ้มเหรอ
ฮอลิเดย์สร้างเพื่อเธอเหรอ
แต่พวกเขาไม่ผ่านเดทแรกฮอลิเดย์เลยเป็นผู้สร้าง
ที่เกลียดผลงานตัวเอง
คลับนี้คือสิ่งที่เขาเกลียด
กุญแจซ่อนเก็บก้าวที่ไม่กล้า คนก้าวกระโดดกันทั้งคืน
แต่ไม่มีกุญแจทองแดงสักคนแต่ถ้าเราโดดออกไปมันอาจจะแตกต่างใช่ไหม จะไปด้วยกันไหม
แน่นอน
แต่เราไม่ได้เป็นทีมใช่ไหม
แน่นอนสิ ฉันไม่มีทีม โอ้เดี๋ยวโอ้ นี่ไม่ใช่เกมหรอกไม่มี scoreboard ไม่มีอุปสรรค
เป็นแข่งเต้นหรือเปล่า
โอ้
เพลงนี้คุ้นเลย เตรียมตัวมาเหรอ
เตรียมตัวอะไร
นายใช้ haptic แบบไหน นายใช้ถุงมือกับ full visor หรือ full body แบบนี้รู้สึกไหม
เยอะ ฉันใส่ X1 Haptic Boost สูตรรุ่นล่าสุดเป้าเป็นไมโครไฟเบอร์
โอ้คุณพาซิวอลคุณเตรียมตัวมาดี
นี่ ฉันคิดงี้นะ เราไปเจอกันที่โลกภายนอกดีไหม
ไม่นายจะผิดหวัง
ไม่หรอก ฉันชอบเธอ
นายไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำหน้าจริงฉันไม่ใช่แบบนี้ นี่ไม่ใช่ร่างกายจริง ไม่ใช่หน้าจริง
ฉันไม่แคร์ ฉันอยากรู้ชื่อจริงเธอ ฉันชื่อเวส
อะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันชื่อ
หยุดนะ
โอ้บัคคารูโปแตกแล้ว ช็อกเลย
จะบ้าเหรอ บอกตัวจริงกับใครไม่ได้นะ อย่าใช้ชื่อจริง
เธอไม่ใช่ใครอื่น
นายไม่รู้จักฉัน ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลย เราไม่เคยพบกัน
ฉันรู้จักเธออาร์ตี้ ฉันตกหลุมรักเธอ นี่เป็นด่านทดสอบเหรอ
ไม่ เราถูกลอบโจมตี
IOI มาขวางทางตลอด
เธอได้ยินฉันพูดไหม ฉันบอกว่าฉันรักเธอ
ไม่ นายไม่รัก นายรู้สิ่งที่ฉันอยากให้รู้ นายเห็นสิ่งที่ฉันอยากให้เห็น นั่นแหละที่นายหลงรัก